พระอาทิตย์ หากไม่ประนมมืออัญชลีนอบน้อมพระอาทิตย์พึงบำเรอไฟ หากไม่บำเรอไฟก็ให้ ให้ลงน้ำเป็นครั้งที่สามในเวลาเย็น พวกพราหมณ์ชาวประชากรุงผู้ถือเต้าน้ำสมพงมาลัยสาหร่ายบำเรอไฟลงน้ำเป็นวัด ย่อมบัญญัติความสะอาดไว้ อย่างนี้แลข้าพระข้าพระองค์ชอบใจความสะอาดของพราหมณ์พวกนั้นยิ่งนัก ดูก่อนจุนทะก็พวกพราหมณ์ชาวประชากรุงผู้ถือเต้าน้ำสมพงมาลัยสาหร่าย บำเรอไฟลงน้ำเป็นวัดย่อมบัญญัติความสะอาดไว้โดยประการอื่น ส่วนความสะอาดใน วิส่วนความสะอาดในวินัยของพระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมมีโดยประการอื่น ข้าแต่พระองค์พระเจริญผู้เจริญ ก็ความสะอาดในวินัยของพระอริยเจ้ามีด้วยมีอยู่ด้วยประการไฉน ขอพระองค์ทรงแสดงธรรมทรงแสดงความสะอาดที่มีในวินัยของพระอริยะด้วยประการนั้นแต่ข้าพระองค์ด้วยเถิด ดูก่อนจุนทะถ้าเช่นนั้นท่านจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ความสะอาดในวินัยของพระอริยะ ครั้นพระครั้นรับคุณพระผู้มีพระภาคแล้วนายจุนทะกุมารบุตรก็ตั้งใจฟัง พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนจุนทะความไม่สะอาดทางกายมีสามอย่าง ความไม่สะอาดทางวาจามีสี่อย่าง ความไม่สะอาดทางใจมีสามอย่าง จุนทะความไม่สะอาดทางกายมีสามอย่างเป็นอย่างไรเล่า หนึ่งบุคคลบางคนในกรณีนี้ มีฝ่ามือเปื้อนด้วยโลหิต มีฝ่ามือหยาบช้า มีแต่การฆ่าและการทุบตีไม่มีความเอ็นดูในสัตว์มีชีวิต สองเป็นผู้มีปกติ ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้ คือวัตถุอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นที่อยู่ในบ้านหรือในป่าก็ตาม ถือเอาสิ่งของที่ผู้ที่เจ้าของไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมย สามเป็นผู้ประพฤติผิดใน ในกามคือประพฤติผิดในซึ่งหญิงมีมารดารักษาบิดารักษา พี่น้องชายพี่น้องหญิงรักษาอันญาติรักษา หรืออันธรรมรักษา เป็นผู้ เป็นหญิงที่อยู่ในจารีตประเพณีคือ หญิงที่มีสามีหญิงที่มีสินไหม โดยโดยที่สุดแม้หญิงที่เขามั่นไว้ด้วยพวงมาลัย ประพฤติผิดในจารีตรูปแบบเหล่านั้น จุนทะความไม่สะอาดทางกายมีสามอย่างอย่างนี้แล จุนทะความไม่สะอาดทางกายทางวาจามีสี่อย่างเป็นอย่างไรเล่า จุนทะบุคคลบางคนในกรณีนี้หนึ่งเป็นผู้มีกล่าวคำเท็จ คือ เมื่อบุรุษนั้น อันเขานำไปสู่ สภาก็ดีไปสู่ท่ามกลางหมู่ญาติก็ดีไปสู่ท่ามกลางศาลาประชาคมก็ดี ไปสู่ท่ามกลางราชกุลก็ดีอันเขานำไปเป็นพยานถามว่า บุรุษผู้เจริญท่านรู้อย่างไรท่านจงกล่าวไปอย่างนั้น ลำดับนั้นบุรุษนั้น เมื่อไม่เห็นก็กล่าวว่าเห็น เมื่อเห็นก็กล่าวว่าไม่เห็น เมื่อรู้ก็กล่าวว่าไม่รู้ เมื่อไม่รู้ก็กล่าวว่ารู้เป็นผู้กล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่ เป็นเพราะเห็นแก่อามิสเล็กน้อยก็ตามเป็นผู้กล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่ สองเป็นผู้มีวาจาส่อเสียดคือ ฟังจากฝ่ายนี้แล้วไปบอกฝ่ายนู้นเพื่อทำลายฝ่ายนี้หรือฟังจากฝ่ายนู้นแล้วมาบอกฝ่ายนี้เพื่อทำลายฝ่ายนู้น เป็นคนทำผู้คนที่สามัคคีกันให้แตกกันเป็นพวกยินดีพอใจที่ทำให้ผู้บุคคลอื่นแตกกัน เขามีผู้เขาเป็นบุคคลผู้มีลักษณะเป็นเช่นนี้ สามเป็นผู้มีวาจาหยาบคายคือเป็นผู้มีวาจา หยาบกล้าแข็งเสียดเผ็ดต่อผู้อื่นกระทั่งกระทบกระเทียบผู้อื่น คือเป็นผู้มีกล่าววาจาในลักษณะเช่นนี้ สี่เป็นผู้มีวาจาเพ้อเจ้อคือกล่าวไม่มี ถูกการกล่าวไม่รู้กาลเทศะกล่าวไม่มีที่ตั้งอาศัยกล่าวไม่อิงอัตถะไม่อิงธรรมไม่อิงวินัย กล่าวไม่รู้จักกาลเวลาเขามีผู้เขาเป็นผู้กล่าววาจาเป็นเช่นนี้ดูก่อนจุนทะความไม่สะอาดทางวาจามีสี่อย่างเป็นดังนี้ ดูก่อนจุนทะความไม่สะอาดทางใจมีสามอย่างเป็นอย่างไรเล่า จุนทะบุคคลบางคนในกรณีนี้หนึ่งเป็นผู้มากด้วยอวิชชาคือความโลภเพ่งเล็ง ความโลภเพ่งเล็งคือมีความ โลภเพ่งเล็งทรัพย์อุปกรณ์ทรัพย์แห่งผู้บุคคลอื่นว่า สิ่งใดเป็นของบุคคลอื่นสิ่งนั้นเป็นของเราดังนี้ สองเป็นผู้มีจิตพยาบาทคือ มีความดำริในใจว่า มีความดำริในทางประทุษร้ายในใจว่า สัตว์ทั้งหลายเหล่านี้จงพินาศจงขาดสูญจงอย่าได้มีอยู่เลยดังนี้ สามเป็นผู้มีความเห็นผิดคือมีทัศนวิปริตว่าทานที่ให้แล้วไม่มีผลยานที่บูชาแล้วไม่ ไม่มีผลการบูชา ที่บูชาแล้วไม่มีผล โลกนี้ไม่มีโลกอื่นไม่มีคุณมารดาไม่มีคุณบิดาไม่มี สมณพราหมณ์ผู้ดำเนินไปโดยชอบปฏิบัติโดยชอบถึงกับกระทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้และสอนให้ผู้อื่นรู้แจ้งตามก็ไม่มีดังนี้ จุนทะอย่างนี้แหละความไม่สะอาดทางใจมีสามอย่าง อันหนึ่งจุนทะ บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสิบประการเหล่านี้ มีชื่อว่าเป็นธรรมอกุศลบทสิบบุคคลเมื่อ เมื่อมีธรรมอันเลวทรามนี้ ทุกขติที่ไปของเขาย่อมเป็น นรก สัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัย จุนทะ บุคคล เหล่านี้เมื่อประพฤติธรรมสิบประการเหล่านี้ แม้ จะตื่นนอนจากที่นอนแต่เช้าตรู่แม้จับต้องแผ่นดินก็ตามไม่จับต้องแผ่นดินก็ตาม บุคคลนั้นไม่มีทางสะอาดไปได้เลย แม้จะจับต้อง โคมัยสดหรือไม่จับต้องโคมัยสดก็ตามไม่มี เป็นไปไม่ได้เลยที่มีความสะอาด แม้จะจับต้องหญ้าเขียวสดหรือไม่จับต้องหญ้าเขียวสดก็ไม่มีทางสะอาดไปได้เลย แม้ประนมมืออัญชลีนอบน้อมพระอาทิตย์หรือไม่ประนมมือ อัญชลีนอบน้อมพระอาทิตย์ก็ไม่มีทางสะอาดไปได้เลยแม้จะบำเรอไฟหรือไม่บำเรอไฟก็ตามไม่มีทางสะอาดไปได้เลย แม้ จะลงน้ำเป็นครั้งที่สามในเวลาเย็นหรือไม่ลงน้ำเป็นครั้งที่สามในเวลาเย็นก็ไม่มีทางสะอาดไปได้เลย จุนทะ ก็นั้นเพราะเหตุไรเล่า จุนทะก็เพราะเหตุว่า ธรรมสิบสิบประการเหล่านี้เป็นเหตุเป็นเครื่องไม่สะอาดของบุคคลนั้น ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแก่นายจุนทะกุมารบุตรว่าจุนทะ บุคคลผู้ประกอบด้วย คุณธรรมอันเลวสิบประการนี้ ย่อมเหมือนบุคคลผู้ ถูกนำเก็บไว้ในนรกบ้างก็มี หรือเป็นตายแล้วไปทุคติก็มี หรือเป็นขุดรากเป็นผู้ขุดรากตนเองก็มีเป็นพาลก็มีดังนี้ สรุปแล้วดังที่อาตมาภาพได้แสดงมาก็คือเป็นอกุศลกรรมบทสิบคือ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ เป็น ขออภัยเป็นบุคคลที่ประพฤติผิดใน ใน กุศลกรรมบทสิบคือ เป็นผู้ฆ่าสัตว์มีปกติเป็นฆ่าสัตว์คือลักและลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามมีพูดโกหกหรือพูดเท็จ พูดวาจาส่อเสียด พูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อมีความโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์ทรัพย์ของผู้อื่น และมีจิตพยาบาทและมีมีความเห็นผิดหรือเป็นมิจฉาทิฏฐิ บุคคลผู้ประกอบด้วยทางคุณธรรมสิบประการอันเลวนี้ย่อมมีทุคติ นรก เปรตวิสัยอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นที่ไป ดังลำดับนั้นหลังจากที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้แสดง อกุศลกรรมบทสิบแก่นายจันทกมารบุตรแล้วก็ได้แสดงกุศลกรรมบท สิบประการตรงข้ามกับอกุศลกรรมบทสิบประการคือเว้นจากการฆ่าการลักการลักทรัพย์การประพฤติผิดในกามการพูด เว้นจากการพูด พูดเพ้อ พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ เว้นจากการ มีความโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์ทรัพย์ของผู้อื่นเว้นจากการคิดประทุษร้ายผู้อื่นเว้นจาก ทำความเห็นให้ถูกต้อง เหล่านี้เมื่อ บุคคลมีคุณธรรมสิบประการนี้เขาย่อมมีทุคติเป็นที่เป็นสุคติเป็นที่ไปคือมีมนุษย์โลกสวรรค์พรหมโลกเป็นต้น หลังจากนั้นลำดับนั้นหลังจากที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้แสดงธรรมแก่ นายจันทกมารบุตรแล้วนายจันทกมารบุตรก็ได้ กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ่มแจ้งนักข้าพระองค์ชอบใจ ใน ภาษิตของพระองค์ ขอพระองค์ จงโปรดทรงจำข้าพระองค์ว่า ขอถึงสสาร สรณะตลอดชีวิตตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ดังอาตมาภาพได้แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอเห็นว่าพอสมควรแก่เวลา หากอาตมา หากอาตมาภาพได้พูดประการใดที่มีผิดพลาดไป ที่ประกอบด้วยความไม่ความประมาทก็ตามขออภัยคณะครูบาอาจารย์และสถา ธุชนทั้งหลาย และหากท่านมี บุคคลใดท่านใดที่มีความประสงค์มีความปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปด้วยที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรม ที่ไม่ขัดต่อธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วไซ ด้วยเหตุปัจจัยที่ท่านได้เองทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติมาแล้วพร้อมทั้งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าอาตมาภาพได้ประพฤติมาแล้วตั้งแต่อดีตชาติทั้งหลายจนมาถึงปัจจุบันชาติ ขอจงอำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายจงสมความมุ่งมั่นปรารถนา จงทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ